เนี่ยเขาบอกว่าที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี มีชายคนหนึ่งมีพฤติกรรมชอบเอาปืนทั้งสั้นทั้งยาวเนี่ยนะครับ มายิงกลางหมู่บ้านเนี่ยยิงขึ้นฟ้า กินเหล้าเมาแล้วก็เอาปืนมายิงขึ้นฟ้า นี่นะครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปจับ กลุ่มชายคนนี้เนี่ยอยู่ในอาการมึนเมาด้วยนะครับ
เฮ้ยมันถืออยู่ ถืออยู่มันถืออยู่
แล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่ง
มันถือปืนอยู่
แล้วเอาปืนเนี่ยมาจ่อหัวตัวเอง
ผมไม่ยิงพี่
ทางเจ้าหน้าที่ก็สังเกตการอยู่ห่างๆเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ผมไม่ยิงใจเย็นๆใจเย็น
แล้วก็ประสานผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ครอบครัวไปเกลี้ยกล่อมชายคนนี้
ใจเย็นผมไม่ยิง ไม่เอาไม่เอาใจเย็นนะ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมง
ใจเย็น
ที่สุดแล้วเนี่ยตัดสินใจเข้าชาร์จตัวนะครับ เดี๋ยวดูช่วงนี้ฮะ
ลงไปนอนลงปอบลงไปผมไม่ยิงใจเย็นๆใจเย็น
พี่ยิงวะ
ใจเย็นผมไม่ยิง
พี่ใส่เกาะพี่ใส่เกาะอย่าเข้ามาผม
ไม่เอาไม่เอาใจเย็นนะ
อย่าเข้ามา
ใจเย็น
ผมยอมพี่ยิงผมเลย
ลงไป
พี่ยิงผมเลย
ลงไปนอนลงปอบลงไป
พี่ยิงวะ ผมไม่นอนพี่ยิงเลยยิงกระบาลผมนี่ยิงเลยอย่าเข้ามาผมกุญแจมือมา ยิงเลยยิงเลย
โอเคหนูใจเย็นใจเย็นกระสุนก็หมดตั้งแต่ตรงนั้นแล้วครับแล้วเขาเดินเขาเล็งใส่ผมแล้วแต่เขายิงไม่ได้
ยิงไม่ได้
ใช่แล้วก็พอมาผมก็เห็นสไลด์เปิดทางกลัวว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเป็นคนเดียวดีกว่าไม่เป็นไร
เลย ก็เลยก็คือ
ผมไม่ยิงใจเย็นๆใจเย็น
นี่ก็ควบคุมตัวนะครับ ผู้ชายคนนี้อายุ
ใจเย็น
36 ปี ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในนิคมโรจนะ แล้วก็มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านดังกล่าวเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมสถานการณ์ได้โดยรอบบ้านของเขามีปลอกกระสุนปืนขนาดต่างๆเนี่ยตกเกลื่อนกระจายรอบ
ผมไม่ยิงพี่ ผมไม่ยิงใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นผมไม่ยิง ไม่เอาไม่เอาใจเย็นนะ
ทีนี้ยึดปืนได้2กระบอกครับ เป็นปืนพกสั้น 1 กระบอก แล้วก็ปืนลูกซองยาว 1 กระบอก แล้วก็ในบ้านก็ยังมีปืนบีบีกันอีก 1 กระบอกนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ยึดไว้เป็นหลักฐานภรรยาผู้ก่อเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขานั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ชายคนนี้ก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ระยะหลังกินเหล้าบ่อย ยารักษาการก็ไม่ค่อยได้กิน ตอนเช้าพอเปิดทีวีฟังธรรมะก็ออกไปนั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ถือปืนออกไป จนกระทั่งต่อมาได้ยินเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นสนั่นนะฮะ
ผมไม่ยิงพี่
ชาวบ้านก็เลยแจ้งตำรวจเนี่ยมาช่วยกันควบคุมตัวไว้ได้
ผมไม่ยิงใจเย็นๆใจเย็น
ไม่รู้ว่าอาการเนี่ยกำเริบหรือเปล่านะครับ ความเครียดโรคซึมเศร้าอะไรต่างๆ แล้วก็เมาด้วยนะครับ